พี่น้องเห็นไอ้อย่างตะคุ่มตะคำตะคุ่มตะคำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกูพี่ พูดละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเป็นเห็ดอะไรพี่น้องจ๋าป้า ป้าดมีน้ำแข็งยังเป็นน้ำแข็งด้วยนะคะบุญนะ น้ำแข็งพร้อมอันนี้อยากตอบมาออกก็ต้องอยากเห็นอีกอย่างพี่น้องจ๋าบ้านเมืองตอนขึ้นหลายแท้โพดโพดโม่มักแตงแท้ เอาหมักตะเมียออกกันนะคะนะ ป้าด น้องเป็นเงาเลยแม่ โอ้โห พี่อีกคุณไหมคะ แค่เงานึง ป๊าดมันมันผิดอีหยังเนี่ย กินได้อยู่ได้พี่น้องจ๋ามองดู บ้านขอดูที่ว่าเห็ดอะไร อะไรนี่ ขอดูอีกรอบก่อนนะคะ พี่น้องคะ ปักโทษปักม่วง เดี๋ยวนะมันทางนี้กัน ถ้าพี่กับมี่อีกค่ะพี่น้องคะ พี่แม่ ถ้าพี่อีก น้องมันมีเท่านี้เด้ ออกยาวมาเลย เจ้ากูเห็ดอีหยัง ยังไม่ได้งัดหน้าดอกดูต้องเอาเป็นเงาสิแล้วพี่น้องอ่ะ โอ้ เห็ดขอนสนเลยพี่น้องคะ อันนี้เป็นเห็ดขอนสนนะ เพราะว่าเราไปดูฝั่งนี้ก่อน น่าจะเป็นเห็ดขอนสนครับพี่น้องคะแต่มันงามแหม งามโพดโพ พี่น้องเบิ้ง โหนี่ให้งามแหมจ้ะ ป๊าด อยู่ใต้หญ้าเนาะพี่น้องคะ ไปโทษสิกินไว้ด้วยพี่น้องคะนะ เก็บนะจ๊ะเก็บนะจ๊ะเพราะว่าอะไร ตัวนี้หายากแล้วนะคะพี่น้องคะเห็ดนะ อ๋อ นี่นี่ ว้าย ออกเป็นกุ้มเป็นก้อนเป็นกอเลยพี่น้องคะ อ๋อ โอ้ น่าถึง พี่น้องจ๋า สอนน้ำแม่บ้านเนี่ยมั้งลูก อวบมันอ้วนไงพี่น้องจ๋า อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้มันอ้วนมันพี่น้องค่ะพี่ ว้าว งามแท้ ช่องงามแท้ งามประร่ำประเรือแท้พี่น้องค่ะพูดนะ หลายแท้ หลายนี่เป็นเงานี่เป็นเงานี่เป็นเงานี่ เงาเงานี่ โอ้ย กลับไปอยู่น้ำกันแม่เอ้ยกลับมากับเมียก็ได้ โอ้ยตอดพี่น้องเอ้ย ถอดว่าปากกันซิพี่น้องจ๋า เห็นไหม พี่น้องมึงอันนี้อันอ่อนนั่นเนาะ ออกคักออกแน่พุ่นนะคะ อ๋อ ออกก่อน พุ่นละจ้ะ หุ่มเดียวกลุ่มเดียวพี่น้องโอ้บงดูคุณ สวรรค์บ่ ก้อนเดียวเนี่ยเกียงยังไงสิเบิดพี่น้องจ๋า เอาตรงนี้ เอาในจุกของเขาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นยังไง อ่ะ มีมือเดียวนะจ๊ะนะพี่น้องเอ้ย เปิดก็เอามือหนึ่งก็ถือกล้อง อันนี้อ้วนกว่าตัวนั้นอีกพี่น้องคะ อ้วนกว่าตัวนั้นอีก นิ้วนี่ พืด เป็นว่าหูเนาะว่าเห็ดจะออกอยู่ไสพี่น้องจ๋า ย่างมาไปเจียได้ก็พอแต่เห็ดข่อยนะ